ผม1,800ครับเรียบร้อยครับผม BV 1,800ครับสวยงามครับผม เจ้าแมว3,725นะครับนะโอเคก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยด้วยนะครับผมอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับเราพบกันวันที่300นะครับนะมาดูกันครับว่าวันนี้นะครับเราจะจัดไปได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับโอเค BV มาก่อนนะครับ825นะครับนะสวยงามครับผมตอนนี้นะครับขึ้นมาเป็น900นะครับผมใส่เปิดละ75นะครับนะ ครับสำหรับวันนี้นะผมวันที่ 24 เมษายน ปี 2564 นะครับนะเวลาขณะนี้ 2 ทุ่ม 3 นาทีนะครับมาเล่นกันให้ดูเลยนะครับที่เขาบอกว่าเฮ้ยพี่ช่วงหัวค่ำเนี่ยมันหนักจิตหนักจัดเลยนะฮะ เดี๋ยวจะมาดูนะครับจริงๆไม่เกี่ยวนะครับผมว่าจะช่วงผมว่าหัวค่ำดีกว่าช่วงกลางวันอีกนะสำหรับใครที่ติดตามผมนะครับจะรู้นะครับว่าผมจะชอบลงคลิปช่วงกลางคืนมากๆเลยเพราะมันเป็นช่วงเวลาที่แตกดีมากๆเลย โอเคครับ300ครับสวยงามครับผมค่อยๆขยับนะครับใส่เปิด150นะครับนะ ยาวๆไหมครับจังหวะนี้นะครับผม และเหมือนเดิมนะครับนะสำหรับใครนะผมสนใจอยากจะลองเล่นอยากจะลองบวกด้วยกันก็มาสามารถแอดไลน์มาได้เลยมีกลุ่มนำเล่นให้ฟรีนะฮะ
ช่วงแรกของเราครับติดตามความคืบหน้าหลังจากมีเหตุการณ์นักศึกษาคนหนึ่งนะครับ
ตึงจัดเลยฮะ
ไปถูกวัยรุ่นแล้วครับเป็นนักศึกษาเนี่ยนะครับ
โหจาก 900 ตอนนี้เหลือ
มารุมทำร้าย
725นะโอเคครับ
ขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วก็มาตีตีตีกระทืบหลายครั้งด้วยกันครับคุณผู้ชมครับ
สวยครับ ไป อีก 5 โหแย่ว่ะ 50 ยาวไว้ฮะยาวไว้ฮะจังหวะนี้ครับวัยรุ่นชาวไทยวัยรุ่นดูไบทุกคนฮะจัดไปฮะ
มีความคืบหน้าในการตามตัวแล้วนะครับ นี่ครับเป็นภาพวงจรปิด
อีก100ครับสวยฮะ อีก50ครับขึ้น800ครับตอนนี้ขึ้น 1,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ยาวฮะยาวฮะ วันนี้ขอฟันต้องเหมียวสักทีครับโอเคครับ800ครับจัดต่อฮะอีก300ครับสวยงามครับผม ปั่นต่อนะฮะปั่นต่อฮะ มา ขอบารมีต้องเหมียวเลยป่ะขอฟันต้องเหมียวสักทีมาวันนี้อีก400ครับ เข้าหน้าครับ 1,175 ครับ ยาวอีก550ครับผมสวยงามเจียวเหว ผมแนะนำนะครับช่วงเวลาที่เล่นที่ดีที่สุดนะเป็นช่วงเวลากลางคืนนะ ตอนกลางวันอย่าไปเล่นนะครับกลางวันนะผมว่ายากสุดละ อีก100ครับ 1,250 นะบวกของเก่าอีก875นะเป็น 2,000 นิดๆนะฮะ โอเคเรียบร้อยฮะตอนนี้จัดมาเป็นที่เรียบร้อยครับ 2,100 นะฮะ ไปต่อครับจัดต่อบวกต่อฮะ 750ครับสวยงามครับผม 2,400แล้วอีก200ฮะ มาดวงกูจะไม่ได้ฟันไอ้เหมียวเหรอวะวันนี้ มา กูขอฟันไอ้เหมียวเลยมาทุกคนมา อีก200ครับสวยฮะ เอ้ย150ครับ ถ้าโลกเรียงกัน5ตัวนะมึงเอ้ยกูเลิกเลย จังหวะนี้ไม่ได้ว่ะ ขอโลกเรียงกัน5ตัวก็ได้ไป
ถ้ากูไม่สูงก็ต้องขย่งถ้ากูไม่เก่งก็ต้องขยันก็ไม่มีแรงไม่มีโอกาสในความที่กูงั้นแค่กระดาษแต่มันต้องแลกกับความลำบากกว่าจะได้มาเหงื่อมันไหลออกตกลงอยู่ที่ใต้ตาแต่กูภูมิใจในสิ่งที่กูได้มากูต้องไม่รู้ชีวิตแล้วมันก็ถึงเวลาของกูมันนี่กูเริ่มจากศูนย์กูได้เก็บเงินกูเริ่มจากศูนย์พวกกูเริ่มจากศูนย์แต่ก็มาอยากอยู่ในสูพวกกูที่ปิ้งกันอยู่ใน safe zone ตอนกู smoke AK49 ทำเอากู feel กู
มาอีก 300ครับ ไปนิ่มๆจัดไปเบาๆนะฮะ ใช้ได้ครับ 400 ครับสวยฮะสวยฮะ แตกรัวๆเลยเห็นไหมครับเล่นไม่ยากเลยครับทุกคน ไป มา ทำงานสักทีโอ้โหไม่ได้แล้วรอบนี้เฮียชิบหายเลย 750 นะครับนะ 2,900ฮะ
We got a new thing in my โหเข้ามามึงจะว่ามันทำไมอะกด
ขออีกนิดนึงแล้วกัน ขออีกนิดนึงแล้วกัน
my work go hard ก็จะมีตัวตนเกมกูเพิ่งสตาร์ทและไม่มีวันจบกูทบกูทนทุกวันทุกเวลาทุกอย่างเป็นจีรังกูยังไม่เฮฮาทุกบาร์กูทุ่มเทกูดูไม่ลีลาลองเติมพลังกันก่อนดีกว่าจะออกไปเดิมพันแล้วก็ออกไปยืนยันแล้วกูพูดมันคือคำกูจะต้องเป็นพืชพันธุ์ออกไปจากที่มืดดำเองมันดีด้วยกันบอกให้พวกเธอจำชีวิตกูไม่ได้พังแล้ว
2,875 นะครับนะ รอบนี้ขอสัก 4,000 แล้วกัน 4,000ปุ๊บผมเลิกเลยแล้วกันนะครับทุกคน ตอนนี้พกมาที่ 300นะครับนะ
what they say กูไม่ได้ฟังกำลัง on the way เขาได้กูไปทัน one day เวลานั้นมันจะมาประชัน I wanna keep up แต่กูรับเป็นลง When I walk through, all them girls
เอาฮะ ขาดโบนัสตัวเดียวไอ้บ้าเอ้ย
Shit to lose 12 ยังคงมองดู That's what rest for your lady when she on you When I front you so you gotta มองดู
ยาวฮะยาวฮะยาวฮะจังหวะนี้ครับยาวๆครับผม
มีเฮียไรพอ
อีก 1,800 ครับเรียบร้อยครับผม BB 1,800 ครับสวยงามครับผม เจ้าแหวว 3,725 นะครับนะ เฮ้ย ใกล้ละใกล้ละใกล้ 4,000 แล้วอีก850ครับสวยงามครับผม ต้องแบบนี้ดิวะ ได้เป้าเลยนะผม 4,275 นะสำหรับใครนะผมสนใจอยากจะลองเล่นอยากจะลองบวกนะครับรบกวนนะครับแคปหน้าจอตัวนี้ครับและแอดไลน์มาได้เลยที่ @sc168club นะผม sc168club นะครับว่าอย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้วยนะผมสูตรฟรีเทคนิคฟรีกลุ่มนำเล่นฟรีนะผมการันตีที่นี่นะครับนะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับนะสวัสดีครับ
กูยังคง drip แล้วก็ไล่ on the beat Look at my son กูยังคงทำ What the fuck เพราะกูยังคงอิสลาม